สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม NPGM cnx วันนี้เราก็มาเล่น Clash of Clans กันอีก เช่น เช่นกะปินะฮะ เช่นเคยนั่นเอง โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมผม NPGM cnx และ เอส เอฟ ซี and NPGM cnx นะ วันนี้ผมก็จะลงไปสองช่องเลยนะฮะ อย่าลืมไปติดตามช่อง เอส เอฟ ซี เอส เอฟ ซี and NPGM cnx ด้วยนะฮะ อ่าฮะ อันนี้นะฮะ ก็บ้านเจ็ดแล้ว อัพ อัพอะไรตันบ้างนะฮะ มาดูกันเลย สิ่งที่ตันแล้วอยู่ฝั่งนี้นะฮะ มีอะไรนะ ค่ายกองทัพสามอัน อะไรนะ ราชันคนเถื่อน ห้องทดลอง ปราสาทแคน เทสลาซุ่มซ่อน ระเบิดยักษ์ อันนี้ปืนใหญ่ โรงทหารมืดหนึ่งอัน โรงทหารธรรมดานะ แล้วก็คลังเก็บน้ำอมฤตมืด คลังเก็บทองคำ เหมืองทองคำ และเครื่องสูบน้ำอมฤตนะครับ เอาไว้แบบนี้แล้วกัน อันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเกรดให้ตันนะ ก็อันนี้ก็เลเวลห้าจะหกแล้ว ย้ายที่กันเถอะ โอเค ได้ประมาณนี้ โอเค อันนี้ไม่รู้จะตันไหมนะ ไม่รู้ตันเลเวลไหน โอ้ย อันนี้จะตันแล้ว ต้องอัปเกรด ทหารเหรอ ทหารอันไหนตันบ้างก็มาดูกัน ทหาร อุ้ย เฮ้ย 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 แป๊บหนึ่งนะ นี่ น้ำยาวิจัย น้ำยาวิจัย อือหือ อะไร ตำราผู้กล้า เอ่อ อันนี้เหรอ นี่ทหารมืดตันแล้วสองตัว น้ำยาตันแล้วหนึ่งขวด ตันของบ้านเจ็ดนะ <laughs> ไม่ใช่ ยี่สิบสี่เท่า แปลว่าจะเหลืออีก เจ็ดชั่วโมงไว้นะ โอเค เอาเลย จะได้ไวขึ้นไปหนึ่งวัน อันนี้ก็ผลิตทหารมาเรื่อยๆนะ นี่ ทหารก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่อัปเกรดอยู่ตอนนี้ก็คือสองอย่างนี้ หรือเปล่าสี่อย่าง เออ แป๊บนึงนะ อันนี้อัพเป็นเลเวลเจ็ด เลเวลเจ็ด รู้สึกว่าอันนี้จะ เอ่ม อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบ้าน มืดกันเถอะนะ ครับผม พาไปรบดีไหมเนี่ย เออโอเค พาไปรบแล้วกันนะ อันนี้โจมตียังไงดี อืม อาจจะมีเทสลาซุ่มซ่อนอยู่ สักแห่งที่หนึ่ง นั่นไงเจอละ ไปเลยด้านข้าง เอาไอ้ตัวนี้ลงไปก่อน อะไรของมันเนี่ยปืนใหญ่ก็มีนั่นอ่ะ ไม่เห็นเหรอ อย่าโจมตีเลยเดี๋ยวตายนั่นไง โอเคโจมตีกำแพงไปต่อนะ โอเคถึงเหลือด้านบน อันนี้ก็โจมตีกำแพงไปเรื่อยๆนะ ชนะครับชนะ ตุ่ม สามดาวไม่เก็บกำแพงให้หมดเราจะได้พังให้หมด ชนะนะฮะ โอเค วิจัยได้อยู่ไหมนี่ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบ้าน สิบสาม ตึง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  โอเค โอเค อัปเกรดหอคอย ธนูได้ละ เดี๋ยวสิบสี่แล้วเหรอเนี่ย โหอันนี้จะตันก่อนแล้วเนี่ยโห เอาเลยไหม <laughs> อันนี้ไม่เลเวลเก้าอันนี้เลเวล เก้าอันนี้เก้าโอ้ my god อันเลเวลสิบอันนี้เก้าอันนี้ เก้า อันนี้เก้าอันนี้สิบนะ เฮ้ยสิบก็เจ๋งอยู่ ไอ้สวยสวย เคลือบทองด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งดูเท่ขึ้นมาเลย เท่เลยนะฮะ ช่างก่อสร้างอยู่ครบนะ โอเคประมาณนี้พอ โอเคมาดูกันว่าเราจะอัปเกรดอะไรดี อัปเกรด อัปเกรด อันนี้ว่าสิบเหรอ สิบสิบหมดเลยยกเว้นธนู อันนี้สิบเอ็ดแบบนี้อ่ะสิบสอง สี่ทำไมไม่อัพให้เท่าๆกันแล้ว เลยสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสอง รู้สึกว่าอันนี้หรือว่าเก้าอันนี้หรือว่าสิบแต่ราคามัน ไล่เรียกกันเลยรู้สึกว่าปืนใหญ่ราคาถูกกว่า แต่ธนูนี้มันดีกว่าไง เพราะมันสามารถยิงได้ทั้งบนดินและบนอากาศ นี่เฮ้ยนี่ไง ขอความหมดเหรอ โอ้ my god หอคอยพ่อหมด เดี๋ยวสองอยู่เลย ทำไมเรากรากกว่าคนอื่นเขาล่ะเนี่ย บ่นให้ท่านผู้ชมฟังนะเนี่ยตอนเนี้ย อัพอะไรดีท่านผู้ชม ให้พลธนูนี้มันอ๋อ เลเวลมันไม่เท่ากัน แต่แต่รู้สึกว่านี่มันถูกกว่าเพราะมันมาก่อน ใช่ อันนี้ อืม อันนี้คือ หนึ่งวัน อัพเลยไม่ต้องกลัวอะไรหรอก ก็แค่คนมาบุกโจมตีเรา ใช่ไหมอืม กลัวไปทำไมล่ะ เออเนาะ โอ้อันนี้ก็ Hog Rider อันนี้ก็ หาก่อน หาก่อนว่าจะอัพอะไรดี อุ้ย อันนี้จะตันแล้วสินะ ฮะ เดี๋ยว กี่ล้านนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ล้านสิบล้าน โอ้ my god ไม่มีถึง มีไม่ถึงเออ ภาษาไทยวิบัติหมด อันนี้หกล้าน อืมอืม อันนี้น่าสนใจ อันนี้เหรอ อัพไหนดี อัพไหนดีท่านผู้ชม เอาธนูแล้วกันเนาะ ถูกกว่า อ่ะไปดูบ้านมืดของบ้านนี้กัน อืม ส่วนด้านบนอัปเกรดแล้วด้านล่างยังยังไม่ได้อัปเกรดนะ อันนี้อัปเกรดตันแล้วไปฝั่งนู้น โอเค เท่าไหร่ห้า ตันเท่าไหร่ ตันเก้าแน่เลย อันนี้โอ้ย ไกลแล้ว เรากำลังรออยู่ จะอัพอันนี้ให้ตันก่อน สี่สาม สิบสองไม่ใช่ <laughs> ตบมุกคนเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่ะอัพไปไม่ใช่ ไม่ใช่อัพ <laughs> เหมือง ระเบิดเหมืองเหรอหรือเหมือง <laughs> อะไรคือเหมือง I don't know อ่ะไปดูบ้าน บ้านหลังที่สามกันเถอะ N P G M สองนะ สอดเนมนะ โอ้ทรัพย์สินเยอะมาก อันนี้ต้องอัพอะไรอีก อัพอันไหนให้ตันบ้างอืม โอเคเลเวลสามสาม อ๋อนี่ต้องเหรอ อันนี้อัพไปยังไม่ได้ นี่อัพได้แล้วโอ้โห จะอะไรขนาดนั้น ไอ้สอง นี่สาม โอ้ my god ทำไมเราไม่ ไม่รู้นะบ้านแบบนี้จะไป อืม ไม่น่าเลย จะมาช่วยแล้วจ้า คิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ลบแค่นิดเดียวเอง เอาไป โอเคสำหรับวันนี้ผม NPGM cnx และ เอส เอฟ ซี and NPGM cnx ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน ด้วยภาพนี้ครับรอบนี้นะ และท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ตามช่อง NPGM cnx และ เอส เอฟ ซี and NPGM cnx สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย